ครับ
โอ้
อากาศร้อนๆนี่มาเบิ่งไอติมเด้อครับเด้อ <laughs> ไอติม
ไอศกรีมครับ
ไอไอศครีมโบราณเนาะ
แม่นโบราณ
พ่อใหญ่มาแต่บ้านไหนพ่อใหญ่
เราข้ามครับ
เราข้ามบ่โอ้เพิ่นมาขายไอติมมีรสรสใดแน่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
รถใดแน่
อืม
ผมเบิ่งก่อนเด้อ
ไม่ละสิบบ่
โอ้มีรสใดแน่พ่อใหญ่
มีทุเรียน มีถั่วดำ
โอ้มี
เออ
มี
ทุเรียนถั่วดำ
ทุเรียนเอาทุเรียน
เผือก
เอาถั่วดำมีเผือก
มีกะทิ
เฮาเฮ็ดเองบ่ครับ
บ่ครับ
บ่
ลักเขามา
รับมา
โอ้โอ้โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
เขามาแต่เริ่งครับ เออ
เอาเอาเอาถั่วดำ
ถั่วดำนำบ่ครับ
ถั่วดำเด้อ มีเผือกนำ
เอาหกสิบบาท
ครับถั่วดำเผือกพร้อมเนาะ
ทุเรียนอ้าว
ทุเรียน
ครับเผือกทุเรียน
บ่ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนโอ้ทุเรียนกับกับเผือกมันนะครับ
แม่นครับ
โอ้ครับผม ไอศครีมโบราณ
แม่นครับ เอาหยังอีกแหน่บ่ครับ
โอ้บ่ได้กินโดนไหนได้ผมนะ
เอาหกสิบบาทพอ
ครับ
เอาทุเรียน เอาเผือก
แท่งละสิบบาทบ่ครับ
เอาถั่วดำ
แม่นครับ
เอาฮ้อนๆนี่ได้กินไอติมคือสิมีแห้ง
เอาหกสิบบาท
เอาอย่างละสอง
ครับมีแนวใส่บ่ครับ
ไอติมโบราณครับ มามาเด้อครับเด้อไอติมโบราณมาไอติมโบราณครับโอ้แก่เย็นครับมื้อนี้อืมแซ่บแซ่บอากาศร้อนๆนั่นนี่ได้ไอติมโบราณสักแห่งหนึ่งแก่ฮ้อนเลยครับ มาเลยครับเด้ออืมแซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บอีหลีไอติมโบราณ